สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำวิธีการส่งข้อตกลงผลสัมฤทธิ์ของงานหรือว่า พี ดี นะคะ แล้วก็ส่งแบบรายงานประเมินผลการปฏิบัติงาน และแบบรายงานผลสัมฤทธิ์ของงาน ซึ่งในรอบการประเมินนี้นะคะ เราจะส่งอยู่สองแบบฟอร์มนี้เท่านั้น หลังจากที่เรากรอก พี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รายงานผลการปฏิบัติงานเรียบร้อยแล้ว ให้เราคลิกที่เมนูประเมินผลการปฏิบัติงานวงเล็บพนักงานนะคะ ในส่วนของพนักงาน ถ้าเป็นข้าราชการก็คลิกที่เมนูประเมินผลการปฏิบัติงานวงเล็บข้าราชการค่ะ เมนูนี้นะคะ หลังจากที่เราคลิกเมนูประเมินผลการปฏิบัติงานแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่เมนู หนึ่งจุดสอง พิมพ์ข้อตกลงผลสัมฤทธิ์ของงานค่ะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันนะคะ คลิกที่พิมพ์ข้อตกลงผลสัมฤทธิ์ของงานเลือกรอบประเมิน หนึ่งทับสองห้าหกห้า นะคะ คลิกถัดไป ตรวจสอบรายละเอียดข้อตกลงผลสัมฤทธิ์ของงานค่ะ ถ้าภาระงานเรายังไม่ถูกต้องหรือว่ายังไม่ครบถ้วนใดๆ เราก็คลิกที่แก้ไขตรงเมนูนี้ได้นะคะคลิกแก้ไขข้อมูลได้ ในที่นี้นะคะ ถ้าเรากรอกรายละเอียดภาระงานเรียบร้อยแล้วให้เราคลิกที่พิมพ์ปุ่มสีฟ้านี้ค่ะ ดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ในที่นี้เราจะไว้ที่ Desktop นะคะ ไฟล์ Office ตั้งชื่อไฟล์สมมติเป็น พี ดี หนึ่งสองห้าหกห้า ค่ะ ก็ดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องของเรา ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คลิกที่ไฟล์ Word ตรวจสอบอีกรอบนึงในส่วนของข้อตกลงผลสัมฤทธิ์ของงาน ถ้าไม่มีอะไรแก้ไขนะคะ ให้เราเซฟเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ บันทึกเป็น ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราจะจำได้นะคะ เลือกประเภทไฟล์เป็น พี ดี เอฟ เสร็จก็คลิกบันทึกค่ะ เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราได้ไฟล์ พี ดี เอฟ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการ sign ดิจิตอลให้เรียบร้อยค่ะ Certificate นะคะ Digitally Sign Continue ได้ แล้วก็เซฟเป็นอีกชื่อหนึ่งของเราไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ เซฟค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะทำ พี ดี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาที่ระบบ Sign Office อีกรอบหนึ่งค่ะ เราสามารถส่ง พี ดี ตรงปุ่มคลิกที่ปุ่มสีเขียวส่ง พี ดี ได้เลยนะคะ เลือกไฟล์หรือว่า Choose File ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเซฟไว้เมื่อสักครู่นี้ พี ดี หนึ่งสองห้าหกห้า ไฟล์ Open คลิกบันทึกค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวตรวจสอบความเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง นี่ เราได้ทำข้อ หนึ่งจุดสาม หรือว่าส่งส่งข้อตกลงผลสัมฤทธิ์ของงานหรือว่า พี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกที่ไฟล์ค่ะ ใช้ไฟล์ที่เราอัปโหลดไปเมื่อสักครู่ไหม อ่า ถูกต้องนะคะ ลำดับต่อไป เราจะส่งแบบประเมิน ผลสัมฤทธิ์ของงานนะคะ แล้วก็แบบรายงานผลสัมฤทธิ์ของงานในแบบฟอร์มเดียวกันเลย หลังจากที่เราประเมิน เราต้องทำข้อ สองจุดหนึ่ง คือการประเมินตนเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ทำข้อ สองจุดสอง ค่ะ หรือว่าถ้าท่านใดหาไม่เจอนะคะ ก็คลิกที่เมนูด้านข้างนี้ประเมินผลสัมฤทธิ์ของงาน แล้วก็คลิกที่ ข้อ สองจุดหนึ่ง ทำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำข้อ สองจุดสอง ทำการดาวน์โหลดไฟล์ ตรวจสอบความเรียบร้อยค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแก้ไขนะคะ แล้วก็สั่งพิมพ์เลย คลิกที่ปุ่มสีฟ้านะคะ พิมพ์ รอสักครู่ค่ะ แล้วก็ใส่เป็น พี เอฟ ก็ได้นะคะ หนึ่ง สองห้าหกห้า ดาวน์โหลดค่ะ ที่ที่ไฟล์ Word ที่เรา ดาวน์โหลดนะคะ ตรวจสอบความเรียบร้อยอีกรอบนึง อันนี้ว่างๆ แล้วก็ใน Word นี้เราสามารถ ถ้ามันไม่เรียบร้อยเราก็สามารถแก้ไขรายละเอียดข้างในได้นะคะ ค่ะในที่นี้เรียบร้อยดี แล้วก็เซฟเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ บันทึกเป็น ไปที่โฟลเดอร์ที่เราจะเก็บงานนะคะ แล้วก็เลือกประเภทไฟล์เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ เสร็จแล้วก็บันทึกค่ะ เราก็จะได้ไฟล์ พี ดี เอฟ เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ sign digital ค่ะ Certificate นะคะ Digitally Sign Continue ค่ะ เซฟไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ที่เราจะจำได้ เรียบร้อยค่ะ เรากลับไปที่ระบบ Sign Office อีกรอบหนึ่งค่ะ คลิกที่เมนูประเมินผลการปฏิบัติงานอีกรอบหนึ่ง แล้วก็คลิกข้อ สองจุดสาม ค่ะ ตรงนี้นะคะ ข้อ สองจุดสาม เดี๋ยวเรามาคลิกไปพร้อมๆกันค่ะ ส่งแบบประเมินและแบบรายงานผลสัมฤทธิ์ของงานนะคะ choose ไฟล์หรือว่าเลือกไฟล์ไปที่โฟลเดอร์ที่เราบันทึกไฟล์ไว้นะคะ พี เอส เสร็จ Open แล้วก็ Save รอสักครู่นะคะ ไฟล์ที่เราอัปโหลดก็จะแสดงให้เห็นดังนี้ เราสามารถตรวจสอบได้ที่ได้โดยการคลิกที่รูป พี ดี เอฟ นะคะเรียบร้อย เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ทำการส่งแบบรายงาน ข้อตกลงผลสัมฤทธิ์ของงาน แล้วก็แบบประเมินผลและแบบรายงานผลสัมฤทธิ์ของงานเรียบร้อยนะคะ ซึ่งรอบประเมินนี้เราจะส่งอยู่สองแบบฟอร์มนี้แบบออนไลน์เท่านี้เท่านั้นนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ